สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโค้กเก่า 7 ปีนะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลย เนี่ยผมนี่โค้กความเก่าประมาณ 7 ปีนะผม เป็นปี 2015 นะผม ใช่ป่ะขอดูนะแถวๆเนี้ย เนี่ยเห็นปะปี 2015 นะผม อันนี้เป็นถามว่าเป็นโค้กอะไร เป็นโค้กวันตรุษจีนนะผม โค้กวันตรุษจีนนะผมนี่แชร์โค้กแชร์ยิ้ม ขอให้อยู่ดีมีสุขนะผม เนี่ยผมเนี่ย นะผม เป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้ น้ำเหลือครึ่งหนึ่งนะครับผม นี่ข้างหน้าเป็นอย่างนี้เหมือน EP ที่แล้วเลยนะครับผม ไม่ใช่ดิไม่ใช่ EP เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมรีวิวเนี่ยโค้กอันนั้นอะนะครับผม นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ